สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาวัดบ้านหนองบ่อนะคะ เมื่อวานเขาทำบุญ วันนี้สรงน้ำพระหลวงปู่ลิ้นค่ะ มากับป้าดอนกับป้าเวิร์น อันนี้ป้าคอน แล้วก็มาเจอพี่นาง พี่นางเนยนะคะ อยู่ข้างในนู้น เข้าไปแล้วในใส่ชุดสวยๆ นะค่ะ สาธุ ถ่ายไป เออ อ๋อ มีวันประจำวันเกิดด้วยนะ หนูคิดว่าอะไร ของหนูจะเป็นวันเสาร์ อันนี้วันอังคาร วันจันทร์ สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ
เพิ่นสรงแล้ว สรงแล้ว ยาคูสรงแล้ว เพิ่นบ่ทา เพิ่นสรงแล้วก็เมือแล้ว ผู้ใดไปทีหลังก็ตามหลังก็ไปสรง
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ไปสรงตามหลังเด้อ ใครไปทีหลังไปสรงท่าเด้อ ครูลิ้น
ไป ใจสังโฆ
เพราะท่านยาคูจะส่งก่อนแล้วก็
สัมมาอรหัง มะคะพะ
เหลือแต่พวกเรา
ญาณัง อุอะ มะอุอะจิตตัง นิสสังสังสามิ สาธุ สาธุ สังโฆ ลงไหลลงใจ พุทโธมา สัมมาอรหัง มะคะพะละญาณัง มะอะอุจิตตัง นิสสังสังสามิ นะรวมจิตโมรวมใจ สังโฆลงไหลรวมใจ พุทโธมา สัมมาอรหัง มะคะพะละญาณัง มะอะอุจิตตัง นิสสังสังสามิ สาธุ สาธุ ลูกหลานได้มากราบมาไหว้ขอโชคขอพรนำหลวงปู่ ขอให้คุ้มครองลูกหลานและแม่เอฟซีทุกๆ ท่านเด้อ มื้อนี้ก็ได้มานำลุงเวิร์น ป้าดอนกับยายเวิร์นค่ะ มารับพระอาจารย์ สาธุ ก็ได้มาสรงน้ำเป็นครั้งแรก อันนี้หนูมาเป็นครั้งที่สองหรือครั้งที่สามนะ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้มา อันนี้เป็นถาด
โอ้ย แดดก็จะฮ้อนแท้
ถึงแต่แถวนั้นของเฮาไม่ได้ดิ โหดหลวงปู่ โหดหลวงปู่สิก่อนได้ ยังไปออมนะ
นะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ไปข้างนอกก่อน
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะล้อมจิตโมล้อมใจ
วันพุธ อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ อันนั้นธาตุใครแม่ พระครู สาธุ
พระครูศรี
พระครูศรี ลูกหลานได้มากราบมาไหว้มาฮอดมาถึง ขอให้ปกปักรักษาลูกหลานให้คุ้มครอง อย่าให้เจ็บ อย่าให้ไข้ เป็นวัดบ้านของหลวงปู่นะคะ บ้านเกิดเพิ่น
ฮัลโหล สำหรับพี่น้องที่จะบูชาเหรียญพระอาจารย์นะครับ ก็ขึ้นมาบูชาได้เลยนะครับ ที่ข้างบนศาลาตรงนี้นะครับ เหรียญเรายังเหลือไม่เยอะนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจที่จะบูชาเหรียญของพระอาจารย์ฤทธิ์ ทีฆปัญโญนะครับ ก็ขอเชิญเลยนะครับ ที่บนศาลาครับ ตอนนี้เพิ่นยังกินข้าวอยู่ เพิ่นยังบ่ทันได้ลงไปนะครับ ไม่ถึงดิคุณเนาะ สำหรับพี่น้องนะครับ ชาวบ้านหนองบ่อหรือบ้านใกล้เคียงนะครับ ที่ท่านรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ก็ขอเชิญไปสรงน้ำนะครับ พระอาจารย์ฤทธิ์ได้เลยนะครับ ท่านพระครูบวรโพธิวัฒน์ท่านได้ประกอบพิธีเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าท่านมีธุรกิจ ภารกิจที่จะเดินทางไปต่อนะครับ ก็ทำก่อนแล้วก็ให้พี่น้องบ้านเราได้ลงไปสรงน้ำได้เลยนะครับ
ร้อนมาก
นี่จุดแข็งโกกเลยเหรอ นี่น้ำบ่
ได้มากันสี่พี่น้องนะคะ มากับพระอาจารย์ สาธุ สาธุ อันนี้เป็นลูกหลานเพิ่นเอามาไว้อยู่นี่ ตั้งแต่สมัย
ได้แล้วบ่ ได้บ่เหรียญน่ะ
ตอนนั้นนะคะ
เหรียญอยู่เทิงเด้อ เพิ่นกำลังสิเข้าอยู่ ยังบ่ได้ออกมานะครับ
ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่าน